คิดถึงเหลือเกิน ไม่รู้ว่าเธอได้ยินฉันไหม
หลังจากที่น้องน้ำตาลตาแป๋วคนดังได้สูญเสียพ่อไปเพราะความมักง่ายของคนขับรถคนหนึ่งที่อ้างว่าหลับในทำเอาเธอต้องตามหาความจริงแต่เรื่องราวก็กลับเงียบไปดื้อๆ
หนูได้ยินข่าวมาว่าเจอหลักฐานพร้อมอุปกรณ์การเสพ แล้วตำรวจบอกว่าทางหลวงเจอของกลาง แต่เขายังไม่ทำบันทึกมา มันทำให้พี่รู้สึกว่าเขาโกหก
สุดท้ายได้กันจอมพลังเข้ามาช่วยบอกเลยไม่มีผิดหวังหนึ่งชั่วโมงเรื่องจบได้ตัวคนทำมารับผิดเรียบร้อยนี่ขนาดน้องน้ำตาลตาแป๋วนะถ้าเป็นตาสีตาสาไม่อยากจะคิดเลยความเป็นธรรมมาต่อเมื่อถึงมือสื่อสื่อมีประโยชน์มากจริงๆขอบคุณกันจอมพลังที่เข้ามาช่วยน้อง
ผมก็เลยประสานไปทางท่านผู้การจังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากนั้นเนี่ยทางท่านผู้การครับก็ประสานไปถึงท่านผู้กำกับสภ.หล่มสักใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นจบเรื่องเลยฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้น้ำตาลตาแป๋วและคุณพ่อก็สนิทกันมากไม่ว่าจะมองไปมุมไหนก็มีความทรงจำเกี่ยวกับคุณพ่อเต็มไปหมดแถมเธอก็กำลังตั้งท้องอยู่ด้วยอีกไม่กี่เดือนคุณตาก็จะได้เจอหน้าหลานน้อยแล้วแท้ๆ
มันมีพ่ออยู่ทุกที่เลย
มันมีเขาอยู่ทุกที่
แต่ละวันมันแบบมันยากมากเลยอะอย่างตอนนี้กลับมาบ้านใช่ไหมมันมันทรมานมาก
ต้องบอกเลยว่าน้ำตาลตาแป๋วเธอเป็นคนที่รักครอบครัวมากพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อแม่ได้มีความสุขสายตาของคุณพ่อยามมองลูกสาวทำสิ่งต่างๆให้ก็คือเปี่ยมล้นไปด้วยความภาคภูมิใจเธอเอาใจใส่แม้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างพรมรองเท้าเวลาขับรถเธอก็หามาเปลี่ยนให้คุณพ่อพ่อแม่ไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนในชีวิตเธอก็พาไปสานฝันด้วยการนั่งเครื่องบินเป็นครั้งแรก
วันนี้เราพาที่บ้านมาขึ้นเครื่องครั้งแรกนะคะ คือนอนรับบอ
พาพ่อแม่ไปดูหนังในโรงหนังเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนมีของขวัญให้ในทุกโอกาสสำคัญกตัญญูมากๆและเมื่อไม่นานมานี้เธอก็ซื้อมอเตอร์ไซค์วิบากให้คุณพ่อโมเมนต์ตอนขับมาเซอร์ไพรส์ทำเอาคุณพ่ออึ้งไปเลยลูกสาวท่านเก่งและแสนดีมาก
โอ้ย เป็นอะไร
แถมเธอก็เพิ่งจะพาคุณพ่อไปซื้อรถไถคันใหม่เอี่ยมมาหมาดๆบอกต่อไปไม่ต้องไปยืมใครเขาแล้วเงินก้อนนี้ลูกเก็บเล็กผสมน้อยเพื่อสร้างรอยยิ้มให้กับพ่อแม่ซึ่งครอบครัวของเธอนั้นก็ทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรทำไร่ทำสวนใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายแต่ก็อบอุ่นและน่ารักมาก
รู้สึกมีความสุขมากเลย
เออเออ
<chuckles> หอมเลย
ขอบคุณลูกสาวกับลูกเขยหลายๆ
<chuckles> ครับพ่อ
ไม่ว่าจะเติบโตแค่ไหนเธอก็ยังเป็นลูกสาวตัวเล็กๆของคุณพ่อเสมอตอนกอดหอมอ้อนขอพ่อขี่หลังทำเอาคนดูยิ้มตามเลยคุณพ่อก็ใจดียอมให้ขี่หลังด้วยเห็นความรักและความผูกพันที่มีต่อกันแล้วก็คงยากที่จะทำใจได้จริงๆต่อจากนี้ทุกคลิปทุกโมเมนต์ที่น้ำตาลตาแป๋วถ่ายกับคุณพ่อจะเป็นร่องรอยแสนสุขแห่งความทรงจำที่คงคิดถึงมากเวลากลับมาดูแต่ก็เชื่อว่าน้ำตาลตาแป๋วจะภาคภูมิใจกับสิ่งดีๆและช่วงเวลาที่เธอได้ใช้ไปกับคุณพ่ออย่างมีคุณค่าทำดีเมื่อยังไม่สายไปยังไงก็ขอให้เธอและครอบครัวเข้มแข็งในเร็ววันนะคะ